จัดงานรื่นเริงแต่กับตัวเองไม่เคยทำประโยชน์ให้กับประเทศเลย
ครับ
นี่เลี้ยงฉลองอีกแล้วไม่รู้ใครได้ตำแหน่งมีบรรหารศิลปะอาชามีนักการเมืองทั้งนั้นแล้วก็มงคลอภรณ์พิสิทธิ์พลเอกอดีตพระวองสุดไปเป็นนายกวตท.ผมถามว่าเรียนก็ใช้เงินของภาษีอากร ไปต่างประเทศก็เงินภาษีอากรในหลักสูตรมีไปด้วย
ครับ
ตอนผมเรียนไปเซี่ยงไฮ้ผมไม่ไปลาออกมารดามันเลยเพราะว่าผมทนใช้เงินของพ่อแม่พี่น้องไม่ได้ทำไมถึงไม่ให้ชาวไร่ชาวนาหรืออย่างอาจารย์ได้เลิกไปเรียนมั่ง
ครับ
ทำไมต้องมีแต่พวกนักการเมืองกับพวกมึงที่วิ่งเต้นเข้าไปทั้งนั้นดูหน้าแต่ละตัวตอนนี้คุณออกมาทำบอกว่านี่ไม่ถูกนะเป็นรัฐบาลไม่ได้แล้วนี่วิทยาลัยตลาดทุนมีแต่ เอาเครือข่ายที่รู้จักไปหาผลประโยชน์แล้วก็จัดกิจกรรมหาตังค์ให้กับตัวเองทำไมไม่จัดกิจกรรมหาตังค์ให้กับ ผู้ที่ด้อยโอกาสมั้ง
ครับ
ท่านได้เลิกอย่าบอกนะบรรณวิทย์ไม่ได้เรียนแล้วหมายผมเรียนแต่ผมออก
ครับ
ผมลาออกกลางคันเลย โอ้โหมันจะไปเซี่ยงไฮ้กัน ผมบอกเอาเงินหลวงกูไม่เรียนไม่เลินแม่มาละ
ครับ
ไม่เอาแล้วทนไม่ได้เว้ยเอาเงินนี่ไปเที่ยวกันอุตลุดหมดเลยเย็นลงกินเลี้ยงเย็นลงกินเลี้ยงโอ้โหจะบ้าเหรอเนี่ยหนังสือพิมพ์เพิ่งลงวันนี้ครับ
ครับ
พลเอกมงคลบรรหารศิลปะอาชาเลี้ยงฉลองใครก็ไม่ทราบ
จัดหลักสูตร อืม
โอ้ยในหลักสูตรใครได้เป็นใหญ่ไม่รู้ก็เลี้ยงฉลองเข้าไปแล้วเลี้ยงขอโทษ ร้านเหล่านั้นเนี่ยพ่อแม่พี่น้องต้องทำตาปริบๆเลย
ครับ
คน
คนธรรมดาเข้าไปกินไม่ได้เลย
ธรรมดาหมายความว่าคนมีรายได้
ปกติครับ
ปานกลาง
ครับ
ไปไม่ได้แล้วถามว่าพวกท่านเนี่ย เอาภาษีอากรไปรู้จักกันไปเที่ยวกันไปดื่มกันไปกินกันเฮไปวันวันหนึ่งเนี่ยสมองไม่คิดอะไรเลยเหรอ
หน้าที่หลักๆของคนพอมีตำแหน่ง ไม่มีความเข้าใจไม่มีโอกาสไปทำนุบำรุงศาสนาบ้างเนี่ย แสดงว่าคุณธรรมต่างๆไม่ได้หลั่งไหลเข้าไปในหัวใจให้ฉุกคิดอะไรเลยว่าเรื่องของบ้านเมืองไปทำอย่างนั้นไม่ได้
ใช่ครับนี่ครับอาจารย์ได้เลิก
ครับ
ดูแล้วกันผมอนาจใจพวกนี้มากแล้วแต่ละหลักสูตรมีแต่ลงหนังสือพิมพ์หน้าสี่
ครับ
ของหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่งานเลี้ยงอย่างเดียวแต่งตัวเป็นไอ้บ้าไอ้บอไอ้คางคกจิ้งจกจิ้งหรีดอะไรไม่รู้อีนางจิ้งหรีดทั้งหลายแหล่ออกมาโอ้โหไปเลี้ยงวันเกิดกันถึงฮ่องกง
ครับ
เสียหนูนำไปวิทยาลัยตลาดทุนรุ่นนี้ไอ้พวกบ้านเรียนคนละ5หลักสูตรผมอเนจอนาถไอ้นี่มันเป็นการทุจริต แบบ มีผลประโยชน์ทับซ้อนแล้ว
ครับ
คุณเรียนอะไรทุกหลักสูตรวะ แล้วก็ไปสร้างเครือข่ายกันรู้จักทุกหลักสูตร
เขาบอกเขาเรียนเพื่อสร้าง connection เอาไว้ติดต่อธุรกิจติดต่อ เกี่ยวกับเรื่องกิจการงานจริงๆแล้วไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่สาระหลัก
ไม่ใช่เลยครับ
ของการสร้างหลักสูตรของราชการแต่ราชการต่าง
ไม่ใช่เลยครับ ผมไล่หลักสูตรแรกที่มีในเมืองไทยนะครับคือวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรเขาให้กับ
ๆครับ
ทหาร
ครับ
ตำรวจข้าราชการ เรียนเพื่อจะรู้ว่า นโยบายยุทธศาสตร์ชาติเป็นอย่างไร
ครับ
และจะได้นำไปปฏิบัติ นานไปนานไปก็เริ่มเพี้ยน จากวิไลป้องกันราชศักดิ์ก็เพิ่มวิไลป้องกันราชศักดิ์ภาคเอกชนเห็นไหม
เอาเข้าไปด้วย
มีพ่อค้าแล้ว
ครับ
ต่อไปก็เพิ่มวิไลป้องกันราชศักดิ์ภาคการเมือง
อืมเอานักการเมืองเข้าไปอีก
แล้วก็มี วปรอเยอะแยะไปหมด รัฐบาลจ่ายงบต่อคนต่อปีเนี่ย1 ล้านบาท
ครับ
เรียนปีหนึ่งเนี่ย80 กว่าคนท่านได้เลิกดูแล้วกันจ่ายไปเท่าไหร่ ทหารก็ไปเรียนใช่เขาจำเป็นตำรวจจำเป็นข้าราชการจำเป็นรัฐวิสาหกิจก็ยังโอเค
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้
นักการเมืองพลเรือนบางคนที่เป็นนักธุรกิจ
โอ้โห ไปหาเครือข่ายอย่างเดียวพอท่านเรียนวปอปรออะไรจบท่านก็ไปเรียนวตทจากวตทก็ไปเรียนของกทมจากกทมท่านก็ไปเรียนหลักสูตรอะไรก็ไม่รู้พลังพลังแผ่นดินบ้าบอกเรียนกันอุตลุดหมดเลยก็ไอ้กวนเดิมอ่ะ
ครับ
โอ้ผมอนาจใจท่านเลยไอ้พวกนี้ถ้าเรายังทิ้งปล่อยอย่างเงี้ยมันก็เป็นมะเร็งร้าย
ครับ
ของสังคมเอาเปรียบ พ่อแม่พี่น้องที่ไม่มีโอกาส ได้เข้าศึกษาเพราะ ท่านไม่ได้มีรายได้สูงท่านไม่ได้ วิ่งเต้นท่านไม่ได้มีทุนทรัพย์พอที่จะไปเข้าไปหาเครือข่าย
ครับ
แต่เขาไปเขาใช้ภาษีท่าน ในทางกลับกันถ้าโรงเรียนบ้าพวกนี้สอนดีวันนี้ท่านต้องมารวมตัวกันเพื่อจะทำนั่นทำนี่เพราะท่านมีตังค์เยอะมากมีตังค์เยอะมากเลย
ครับ
จัดก๊อปทีมละแสนรุ่นนี้เหลือ20 ล้านรุ่นนี้เหลือ30 ล้าน
เอาเงินมาข่มกัน
ดูแล้วปริบ โอ้โห
ครับ
ทุเรศมากครับทุเรศมาก
ครับ แต่นี่สิ่งที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันมันเป็นผลสะท้อนจากอดีตไหมครับว่า
ทุเรศมาก
เพราะว่านักการเมืองนักธุรกิจเขารู้ทางว่าฝ่ายความมั่นคงต่างๆมีจุดอ่อนจุดแข็งตรงไหนหลังจากที่เข้าไปอยู่ในหลักสูตรแล้วก็เลยจับเส้นได้ถูกเลยจนบ้านเมืองมีปัญหาเรื้อรังจนถึงวันนี้ครับ
ถูกต้องเลยครับและเขามีเครือข่าย
ครับ
พอไปรู้จักกันแล้วก็คืบคลานต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
เห็นไหมครับแล้วที่ หนัก กว่านั้น ก็คือเข้าไปเพื่อจะหาผลประโยชน์ให้กับกลุ่ม
ครับ
ให้กับพวกเพราะว่าคนไทยใช้ ระบบอุปถัมภ์มากอยู่แล้ว ได้โอกาสเลย
ครับ
ได้โอกาสเลยเห็นไหมครับ
ทีนี้ต่างประเทศเขาก็วิเคราะห์ว่าที่ประเทศไทยมีการทุจริตคอร์รัปชันมากเกิดจากไม่ยอมชี้ถูกชี้ผิดแล้วก็มีคนหนึ่งที่เป็นคนไทยก็ท้วงว่าประเทศไทยมีการชี้ถูกชี้ผิดมีความถูกต้องอยู่เพียงแต่ว่าเมื่อคนหนึ่งทำผิดมันขอได้จริงๆขอได้จริงๆแล้ว
จริงครับ จริง
ยิ่งเป็นกระบวนการในกระบวนการที่ไม่ได้อยู่ในกระบวนการศาลเนี่ยสามารถที่จะสร้าง connection ขอกันได้เลย
ใช่ครับ ใช่
แสดงว่าการวิเคราะห์ของต่างประเทศก็รู้ในเรื่องเหล่านี้โดยที่แม้เขาเป็นคนข้างนอกแต่ว่าตัวชี้วัดเขาสามารถจับรายละเอียดพวกนี้ได้
โอ้โหอาจารย์ได้เลยครับ
ครับ
ข้างนอกเขาเก่งกว่าเราอีกทุจริตเรื่องข้าวเนี่ย
ครับ
นิวยอร์กไทม์ บลูมเบิร์กเขาใส่เต็มตีนเลยว่าเป็นอะไรต่ออะไร
ครับ
ท่านได้เลิกอย่าไปนั่นอะไรเลยเอาแค่วงการพระเนี่ย
ครับ
พระบูชาเนี่ย ผู้ที่ เปิดความลับในการสร้างพระบูชายังไงเป็นยังไงคือคนต่างชาติ
ครับ
อาจารย์ที่เขียนตำราคือต่างชาติและเขียนตำราฝรั่ง พระบูชาที่ถือว่าเป็นองค์สุดๆอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ส่วนตัวที่สหรัฐ
อืม
เขาเป็นทหารมารบสงครามโลกครั้งที่สองเขาเห็น
ครับ
พอเลิกไปเขาเป็นเศรษฐีกลับมาซื้อไปหมดไปตั้งโอ้โหสวยมาก ไม่เห็นเราจะต้องไปขอคืนเขาได้เลย
ครับ
ที่เขมรมาขอเราให้นายอภิสิทธิ์
อืม
ผมก็ไม่เข้าใจ วันหนึ่ง
ครับ
ชาวต่างชาติเหล่านี้ก็มาสอนเกี่ยวกับเรื่องการดูให้กับเรา ในเชิง วิทยาศาสตร์ไม่ใช่เชิงไสยศาสตร์ว่ากรรม พุทธคุณสูง เมตตาสูงคงกระพันอย่างนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ควอนตัม
ไม่ใช่ดูโลหะว่าเป็นยังไงดินใต้ฐานเป็นยังไง เขามือระดับอาจารย์
<laughs> ครับ
ผมไปเดินสวนจตุจักร 7-8 ปีมาแล้วจะมีตลาดพระตลาดของเก่า
ครับ
คนเหล่านั้นก็จะเรียกผมว่าอาจารย์อาจารย์ดูหน่อยที่องค์นี้โอโอไม่โอ
ใช่หรือไม่ใช่
โอไม่โอเราก็ดูเอ้ยโอก็มีครั้งหนึ่งผมเดินไปก็เจอฝรั่ง เดินหน้าผม คนขายก็ทักผมอาจารย์เดี๋ยวค่อยมาคุยนะผมจะหลอกไอ้ฝรั่งนี่มันก่อน
<laughs> ครับอืม
ผมไปกลับมาถึงปั๊บก็เดินมาบอกเป็นไงอาจารย์มันไม่เห็นซื้อเลยไอ้ฝรั่งเนี่ยถ้าทางมันมีตังค์ได้เนี่ยบอกเฮ้ยเอ็งเรียกมันว่าอะไรหมูมึงรู้มึงเรียกกูว่าอะไรอาจารย์มึงรู้ไหมกูเรียกมันว่าอะไร เรียกว่าอะไรครับอาจารย์อาจารย์มันเป็นอาจารย์กูมันเก่งกับกูไม่รู้กี่เท่า
ครับ
บอกเอ้าแล้วมันทำไมไม่ซื้อเดินผ่านผมจะได้โขกราคาผมบอกไอ้โง่มันเดินผ่านปั๊บมันจะดูเลย แถวที่สององค์ที่สาม มันสั่งเด็กไว้เลยเฮ้ยมาต่อองค์นี้
อืม
แล้วเด็กมาต่อปั๊บก็เด็กก็เลวราชมา
อืม
ได้ราคาถูกไปหมด
ครับ
มันไม่จับเลยถ้ามันจับปั้งราคาแพงมันได้ของดีราคาถูกเพราะมีความรู้
อืม เขามีวิธีคิดแบบวิทยาศาสตร์ที่สามารถจับต้องได้เลย
โอ้โห
ในขณะที่เรายังใช้วิธีการ psychology ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
พยายามจะอธิบายพยายามจะปลุกระดม
เดี๋ยวรายการคุยกับบรรณวิทย์จะบอกอย่างเนื้อโลหะเนี่ย
ครับ ครับอืม
สามารถจะบอกได้เลยว่าออกเป็นยุคไหนที่ทำไมถึงว่า มี
สนิมแดงมี
สนิมแดงสนิมแดงนี่ทำปลอมยากครับ
<laughs> ครับอืม
ทำไมถึงว่าเรียกว่าโอ้โหมันออกมันปู
อืม
นี่แหละครับมันความเก่าแต่ว่าดินหุ่นเนี่ยคือดินใต้ฐานเนี่ย
ครับ
โอ้โหดูง่ายมากครับ เอาง่ายๆถ้าพระดินใต้ฐานเก่าจริงข้างในเนี่ยก็จะทำจากขี้เถ้าแกลบ
ครับ
ปั้นเป็นดินหุ่น
อืม
ปั้นดินหุ่นเสร็จก็ทำเบ้า เป็นพิมพ์
ครับ
แล้วคว่ำหัวลงเพราะว่าโลหะจะต้องไหลไปที่แหลมแล้วก็เจาะรูออกแล้วก็เทโลหะ
อืม
โลหะก็ แล่นเข้าไปตาม
แบบ
แบบ
ครับ
ที่เคลือบ ขี้ผึ้งไว้
ครับ
ขี้ผึ้งโดนความร้อนก็ละลายปั้นองค์พระเสร็จต้องปั้นขี้ผึ้งอีกนะครับ
อืม
สองต่อกว่าจะได้แล้วมีแม่พิมพ์บล็อกเข้าไปไหลออกก็เป็นองค์พระแล้วก็มาขัดกันเนี่ย ขี้เถ้าแกลบเนี่ยก็ไหม้
อืมเป็นคาร์บอน
ที่อยู่ ติด กับตัวเนื้อโลหะ ก็จะมีสีดำหน่อย
ครับ
แล้วค่อยๆไล่มาเทาแล้วมาแดง ทำปลอมได้มีสีแต่ถ้าได้เลิกเอามือลูบฟับ ไปที่ขี้เถ้าแกลบ
ครับ ลด
ต้องหมดเพราะถ้าไม่หมดเองทำแน่เองมึงทำมันยัง
ครับ <laughs> ไม่หมด
ความชื้นยังมี
ครับ
เองมึงทำไม่กี่ปีไอ้นั่นบอกโอ้แน่นอนอย่างนั้นเอาเครื่องอบให้แห้ง
ครับ
ขอโทษจับทีเดียวหลุดทั้งกระบี่
อืม
นี่ ครับแล้วสนิมเนี่ยทำปลอมดูง่ายฮะ
ครับ
สนิมเหล็กเกิดแต่เนื้อในเหล็ก
ครับ
ถ้าของปลอมต้อง ข้างนอก
ผิวๆเท่านั้น
เข้าสู่ข้างในแต่ของแท้ต้องเกิดจากข้างในออกข้างนอกสนิมเหล็กเกิดแต่เนื้อในเหล็ก
ครับ นั่นหมายถึงจริงๆแล้วต่างประเทศเขาก็มองออกว่าใครของแท้ของไม่แท้ใครของจริงของไม่จริง
โอ้ รู้ดีกว่าเราอีกครับใน
ครับ
เมืองไทยเนี่ยเต็มไปด้วยเอเย่
ครับ
นข่าวเอเย่นอะไรที่เขาเรียกคำว่าเอเย่นคือเป็นคนที่มาหาข่าวคนที่มาทำอะไรที่นัดพบจุด
ครับ
center ของการที่จะไปปฏิบัติการอะไรแม้กระทั่งนายวันวันจำได้ไหมครับ
ครับ ครับ
มาอยู่ที่เมืองไทยกี่วันอะไรอะไรแล้วค่อยไปขับเครื่องบินชนที่เขารู้เพราะว่าซื้อไฟแช็กจากซอยนานา
อืม
อยู่ในนั้นเห็นไหมครับ
มีหลักฐานเรียบร้อย
นี่แหละครับนี่แหละครับนี่แหละตรงนี้แหละครับเป็น
ครับ เพราะ
center เลย
ฉะนั้นการที่ทักษิณพยายามใช้นโยบายโลกล้อมประเทศฝรั่งเขาก็รู้ว่าทักษิณทำอะไร
ใช่ครับ
แล้วก็จัดลำดับให้คนไทยเรียบร้อยเลยว่าเป็นคนไม่โปร่งใสลำดับที่เท่าไหร่ให้
ครับ ครับ
แต่ว่าคนไทยเองกลับไม่ทันกับวิธีการตรวจสอบตรงนี้
ครับ
แล้วหลายคนก็ยังเชื่อว่า ระบอบทักษิณเนี่ยเป็นคนที่มาช่วยคนยากคนจน ตรงนี้ท่านจะอธิบาย
ผมว่าจริงๆแล้ว
ครับ
ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นหรอกครับ
ครับ
เพราะว่าคนที่ไปเชื่อเนี่ยเขาได้ผลประโยชน์เท่านั้นเท่าที่ผมสัมผัสมาได้ผลประโยชน์เท่านั้น
ครับ
เช่นหัวเบี้ยในตำบล
ครับ
รับมา อันเนี้ยมันเป็นผลประโยชน์เชื่อนะมีนี่ให้นี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
มีค่าตง
ใช้ระบบนี้แต่ว่าเงินที่ทักษิณเอามา
ครับ
มันก็คือเงิน ที่ได้จากสตังค์ทอนในการ จัดซื้อจัดจ้างอะไรทั้งหลายแหละแล้วทักษิณหนักกว่านั้นอีกโอ้โหเล่นว่าแหมไปสัมปทานเลยดาวธงดาวเทียมอะไรไปยกใหญ่เลยโทรศัพท์อะไรทั้งหลายแหละผู้ที่ร่ำรวยมาจากสัมปทาน ฝรั่งเขาบอกไม่ใช่นักการค้าไม่ใช่นักธุรกิจ
ก็หลังสุดรู้สึกไปปรากฏเป็นอันดับโลกเหมือนกันที่พรีเมียร์ชิพของอังกฤษ
ครับ ครับ
ที่ว่าไปซื้อทีมฟุตบอล
ครับ
แล้วก็ไปขายในราคาแพงๆ
อ๋อกำลังสอบอยู่
ซื้อราคาถูกขายราคาแพงเขาก็ถือว่าคนนี้เป็นคนทำลายวงการฟุตบอลของอังกฤษ
ครับ ใช่
ก็แสดงว่าเขาเองเขามีตัวชี้วัดที่สามารถอธิบายได้เลยว่าอะไรคือใช่อะไรคือไม่ใช่
ครับ ใช่ อันนี้คนที่รู้ดีคือใครรู้ไหมครับ
ครับ
เอกยุทธ์อัญชันบุตร
อัญชันบุตร
เลยตายซะเลย
ครับ
ก็คดีพวกนี้เดี๋ยว น้ำลดตอก็ผุดครับ
ถึงเวลา ครับ
ครับไม่เราต้องรักษาชีวิตไว้เพื่อจะคอยอยู่ตอนตอผุดว่าเป็นยังไงครับ
ครับแต่ประชาชนก็เหมือนกับต้องการพระเอกขี่ม้าขาวสักคนหนึ่งแล้วก็มาช่วยจัดการแล้วรู้อยู่แล้วว่าผู้ร้ายคือคนนี้แน่ๆรอให้กกต.จัดการก็ไม่จัดการแล้ว ถ้าจะรอให้ฝ่ายทหารมาจัดการให้เกิดสภาพบังคับ ว่าเมื่อถึงเวลานี้ต้องจัดการแล้วเนี่ย จะหวังกับใครได้บ้างครับกับ ฝ่ายความมั่นคง
เราถึงหวังทหารกันมากเพราะแม่พี่น้องถึงหวังทหารเพราะนักการเมืองไม่มีจริยธรรม
ครับ
คุณธรรมไม่เคารพต่อกฎหมายบ้านเมืองไม่เคารพต่อมติศาลตะแบงไปเรื่อยแล้วกู
ครับ
ดันทุรังหน้าด้านอยู่ ก็เป็นความจำเป็นที่เขาต้องตั้งความหวังว่า ผู้ที่ถืออาวุธคือทหาร
ครับ
หรือตำรวจหรือองค์กรอิสระที่เข้มแข็งออกมาแต่ณวันนี้ยังไม่ออกเพราะแม่พี่น้องก็เลยต้องอยู่กลางถนนอย่างเงี้ยครับอยู่มา6
ครับ
เดือนแล้วนะครับกำลังทำลายสถิติเขาที่แล้วที่เราอยู่ 190เราอยู่109 เขาเลยแล้วครับเขาเลยแล้วครับ
ครับ 193วันเลยแล้วครับ เลยแล้วครับ วันนี้ของกปปส.นี่190
ค่ะ
แต่ว่าของกองทัพประชาชนกองทัพธรรมเนี่ยปาเข้าไป9เดือนแล้วครับ
9 เดือนแล้ว
ก็ถือว่าประวัติศาสตร์ในการชุมนุมเนี่ยทะลุเป้าแล้ว
9 เดือนแล้วนะครับ
แต่ทีนี้ถ้าทหารไม่ทำแล้วประชาชนจะทำให้เรื่องนี้มันจบ
ครับ
และวันพรุ่งนี้ก็มีการนัดกันว่าวันที่9 9 โมง 9 นาทีเป็นวันดี การจะจบตรงนี้มันจะจบยังไงที่ท่านมองครับ
สุดท้ายการจะจบก็คือว่า จะต้องให้ คณะ
ครับ
รัฐมนตรี ที่ อ้างตัว
ครับ
ว่าเป็นเนี่ย
ครับ
ไปซะ
เขาต้องไป
ใช่ครับ
แต่จริงๆถ้าเกิดเขาไม่ไปเนี่ยตั้งนายกได้เลยไหมครับ
ตั้งได้อยู่แล้วครับก็มีอยู่แล้วเสนอที่ครับประธานวุฒิเอาเลย
ครับ ครับ วุฒิสภาครับ
ครับเสนอได้อยู่แล้วครับ
ครับ งั้นตรงนี้ถ้าพูดถึงคนที่ไม่ยอมรับโดยสภาพบังคับถ้าทหารไปกับแอมคาไอให้ชัดเจนว่าให้หยุดแล้วก็ให้กระบวนการกฎหมายมันเดินไปสู่กระบวนการที่ถูกต้อง จริงๆแล้วการทำอย่างนี้มันก็จะราบรื่นกว่าไหมครับ
แหม
ครับ
น่าจะทำประชาชนเขาตั้งความหวังไว้เยอะ
ครับ
นะครับ
รัฐประหารเกิดไหมครับ
รัฐบาลเกิดได้ครับ
ครับ
ไม่ยากเลย
ครับ
ถ้าทำอย่างที่อาจารย์ได้เลิกว่าเดี๋ยวก็เกิด
แต่นี่หลายคนบอกว่าอยากใช้รัฐประหารไปเลยเป็นการ
จะเกิด
ดำเนินการหรือใช้กฎ